ขอบ้านหนึ่งหลังครับ
ก็คงจะเป็นเรือค่ะ
ขอแฟนครับ
เรือสักลำแล้วกันครับนะครับไม่ต้องมีเครื่องก็ได้ครับให้มีแรงพายก็พายไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอพื้นดินนะครับ
ค่ะถ้าสมมุติว่าหนูติดเกาะนะคะก็จะขอเรือสักลำอะค่ะเพื่อที่จะได้กลับไปหาพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้านนะคะ
ขอบ้านสักหลังเพราะจะได้ไม่ต้องตากแดดตากฝน
ขอเป็นข้าวแล้วกันเพราะว่าทำให้เราไม่อดได้กินอยู่ได้ทุกมื้ออะไรแบบนี้ครับ
อาหารค่ะพอดีฉันเป็นคนที่อดไม่ได้ค่ะต้องกินตลอดเวลาค่ะถ้าไม่ได้กินนี่มีหวังตายแน่ๆค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าไปติดเกาะเกาะหนึ่งนะคะก็อยากจะขอเพื่อนๆไว้ร่วมสนุก
คือฉันอยากได้แฟนหรือคู่รักนะคะไปติดเกาะกับฉันด้วยนะคะเพราะว่าดิฉันคิดว่าการที่เราเนี่ยได้ติดเกาะกับแฟนหรือคู่รักเนี่ยได้ฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันแสดงว่าเราเนี่ยก็จะอยู่รอดได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าความรักเนี่ยจะเอาชนะทุกสิ่งนะคะ
ผมจะขอผู้หญิงในสเปคของผมสักหนึ่งคนมาอยู่เป็นเพื่อนผมบนเกาะเกาะนี้เราตอนกลางคืนเราก็จะได้ดูดาวด้วยกันตกค่ำๆนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะได้ก่อไฟปิ้งย่างกุ้งหอยปูปลาด้วยกันทำให้ผมมีความสุขมากและหลังจากนั้นเราก็อาจจะ
ที่ว่าจะขออาหารเป็นปัจจัยสี่ที่ขออาหารเพราะว่าถ้าอยู่กลางเกาะแล้วมีอาหารคงประทังชีวิตไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะมีอะไรมาช่วยเราถ้าไม่มีอะไรมาช่วยก็ตายอิ่มไม่เป็นไรขออาหาร
ขอได้อย่างเดียวก็คงต้องขอให้มีฮอลงมาช่วยอาจารย์เพื่อที่จะให้อาจารย์กลับไปสู่โลกที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะคนเราก็ต้องมีชีวิตอยู่รอดต่อไป
ถ้าเกิดว่าต้องติดเกาะก็จะเลือกขอเรือสักลำหนึ่งค่ะเพราะว่าจะได้กลับบ้านนะคะ
ถ้าผมติดเกาะสิ่งของที่ผมอยากได้ขอเครื่องบินครับเพราะอยากกลับบ้านครับไม่อยากติดเกาะ
ผมอยากจะขอน้ำดื่มครับเพราะว่าน้ำมีความสำคัญกับตัวผมมากครับ
ห่วงยางครับเพราะว่าห่วงยางนี้จะทำให้เรานั้นเกาะห่วงยางนั้นไปสู่ฝั่ง
ผมจะขอไข่ในเล้า นะครับดีกว่าไหมหรือไม่เอาดีเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าถ้าติดเกาะนั่นแหละขอไข่ดีกว่าขอไข่ในเล้าโอเคครับขอบคุณครับ
ขอให้หอเครื่องบินมารับอะค่ะเพราะว่าอยากจะออกไปจากเกาะแต่ว่าขี้เกียจจะเดินออกไปก็อยากจะให้เครื่องบินมารับค่ะ
ก็สิ่งของที่อยากจะขอก็อยากจะขอเพื่อนค่ะเพราะว่าจะได้มีเพื่อนคุยค่ะ
ขอเรือหนึ่งคันค่ะ เพื่อให้ออกจากเกาะ เพราะว่าถ้ามีเรือเนี่ยก็เราได้ออกจากเกาะไม่ต้องได้ติดเกาะ
ขอให้มีเรือมารับหรือว่าขอให้คนมาช่วยดีกว่าค่ะ ก็จะได้กลับบ้านนะคะ ก็ไม่อยากอยู่นานๆค่ะ เบื่อ
ขอเพื่อนหนึ่งคนค่ะ ให้มาอยู่กับอีฟบนเกาะนั้น เพื่อที่จะได้ อุ่นใจขึ้นเนาะเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ด้วยทำให้เราสบายใจขึ้น
ถ้าผมติดเกาะผมจะขอแฮร์รี่พอตเตอร์จะได้ช่วยให้ไปจากเกาะและเสกของได้
ก็อยากจะขอเครื่องสำอางนะคะ ก็เพราะว่าติดเกาะยังไงก็ต้องสวยไว้ก่อนค่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ
อย่างหนึ่งที่ขอได้ดิฉันจะขอเรือสักหนึ่งลำค่ะ <laughs> เพื่อจะมารับดิฉันกลับไปฝั่งโน้นนะคะ เพราะว่าติดเกาะนี่มันลำบากมากเลยค่ะ ไม่มีน้ำใช้ไม่มีน้ำกิน ไม่มีอาหารที่จะกินด้วยค่ะ อยากกลับไปอีกฝั่งหนึ่งมากค่ะ ได้โปรดมารับฉันด้วยค่ะ
ดิฉันอยากจะขอแฟนค่ะ อยากได้แฟน เพราะว่าไม่อยากอยู่คนเดียวกลัวค่ะ อยากมีแฟนมาอยู่ข้างๆ แค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ
ก็ เป็นยานอวกาศ เพราะว่าจะได้บินสู่นอกโลกแล้วก็พ้นจากเกาะได้
Two, one. Booster ignition and the final liftoff of Discovery, a tribute to the dedication, hard work, and pride of America's